เมื่อวานหนูคุยกับทนายแซมแล้วนะคะ ตอนที่ขับรถไปวันนู้นหนูก็คุยกับทนายแซมแล้วค่ะ พวกเราเข้าใจกัน เพราะฉะนั้น แม่สาวว่าไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้พวกมันเข้าใจหรอก เพราะว่ามันไม่ได้อยากเข้าใจ ไอ้พวก YouTube ขยะมันไม่ได้อยากเข้าใจค่ะ หนูก็เลยไม่อธิบาย ไม่จำเป็นต้องอธิบายมันเรื่องของเราด้วย แล้วคิดว่า FC ก็มั่นใจ ในเรื่องราวคดีของน้องเหมือนกัน ก็เลย ไม่อธิบายดีกว่า ให้พวกมันเห่าอยู่นั่นแหละ ช่างหัวมันเถอะ เรื่องคดีน้องชมพู่นะคะอัยการทำทนายโจทก์ร่วมทำนะ ทุกท่านทำดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวการโต้กันไปโต้กันมาของโจทก์แล้วก็จำเลย มันก็จะมีคนที่รู้ก็คือจำเลย โจทก์โจทก์ร่วมนะคะจำเลยโจทก์โจทก์ร่วมเขาโต้กันเรื่องอะไรทำไมเขาไม่แย้งอุทธรณ์มันต้องมีเหตุมันต้องมีผลนะขี้เกียจอธิบายแต่อยากให้ FC เข้าใจว่าอัยการทำดีแล้วนะคะอัยการทำดีแล้ว คนที่เห็นข้อมูลของจำเลยก็คือโจทก์แล้วก็โจทก์ร่วม คนที่เห็นข้อมูลของโจทก์แล้วก็โจทก์ร่วมก็คือจำเลย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกก็คือคนที่วิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นเองไม่ได้มีผลกับคำตัดสินของศาลนะ ในเมื่อโจทก์แล้วก็โจทก์ร่วม ได้เห็นคำอุทธรณ์ของจำเลยแล้วทำไมเราไม่แย้ง แล้วคำอุทธรณ์ของโจทก์ก็คืออัยการ เขาเขียนไปยังไง เราที่รู้ดี เรารู้ค่ะว่าคำอุทธรณ์ของอัยการ เขียนไว้ยังไงคำอุทธรณ์ของโจทก์เขียนไว้ยังไงคำอุทธรณ์ของจำเลย เขียนไว้ยังไง เพราะฉะนั้นเราก็มีเหตุผลของเราว่าทำไมเราไม่แย้งนะ ถ้ามันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแย้งจริงไหม แค่นั้นเอง ก็ให้พวกนั้นคิดกันไป ไม่มีผลกับการตัดสินของศาลหรอกนะ
การแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาเนี่ยมันไม่ใช่มีประโยชน์แค่เป็นการโต้แย้งเป็นการเถียงว่าอุทธรณ์ฎีกาของเขาฟังไม่ขึ้น แต่มันสามารถตั้งประเด็นที่เราแพ้คดีในศาลชั้นต้นหรือศาลชั้นต้นยังไม่ได้วินิจฉัยเนี่ยมาให้ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยได้ด้วยนะครับแต่ศาลอุทธรณ์เนี่ยถ้าเกิดเขาจะพิพากษายืนอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อาจไม่ได้วินิจฉัยประเด็นต่างๆของเรา แต่ถ้าเกิดเขาจะพิพากษากลับให้เราแพ้คดีเนี่ยเขาต้องวินิจฉัยประเด็นต่างๆเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วประโยชน์ของการทำคำแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาเนี่ยแน่นอนมันเพิ่มโอกาสชนะคดีในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกานะครับและถ้าเกิดว่าเราไม่ยื่นคำแก้อุทธรณ์ไม่ยื่นคำแก้ฎีกาเนี่ยสิทธิ์ต่างๆ ข้อดีต่างๆ เหล่านี้เราก็อันตรธานหายไปนะครับเราจะไม่ได้รับประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้เลย เพราะฉะนั้นถามว่าแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาจำเป็นไหมกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำแต่เป็นเรื่องที่ควรจะทำถ้าไม่ทำก็อาจจะตกประเด็นอาจจะเสียสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งได้